กลับมาแล้วครับ ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นวันที่ สามสิบสาม เนาะที่เราได้เจอกันสำหรับ เอ่อ รายการของเราชีวะกรอกหูนะครับ ครั้งนี้เป็น episode หรือว่าแฮชแท็กนิดนึงอ่ะ วันที่ สามสิบสาม แล้วนะ คือในช่วงนี้เรากำลังคุยกันในเรื่องของการลำเลียงสารโดยใช้ vesicle มันคือเนื้อหาตอนม สี่ เทอมหนึ่งทุกคน และวันนี้ครับก็คือมาชวนคุยเรื่อง พิโนไซโทซิส ว่ามันเป็นรูปแบบการแพร่ เอ้ย รูปแบบการลำเลียงของสารประเภทไหนนะครับ ภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้ P I แล้วก็ N O no แล้วก็ cytosis นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีประเด็นอะไรสำคัญที่เราจะต้องจดต้องจำทำความเข้าใจเอาไปใช้ในการสอบนะครับ สำหรับ พิโนไซโทซิส เนี่ย มันอยู่ในตระกูลของการลำเลียงที่มันต้องใช้ vesicle หรือเป็นออร์แกเนลที่มีหนึ่งเยื่อหุ้มนั่นแหละนะครับ สำหรับ พิโนไซโทซิส เนี่ย เราพบว่ามันเป็นการลำเลียงสารที่อยู่ในรูปของของเหลวทุกคน ซึ่งมันแตกต่างจากไอ้ฟาโกไซโทซิสที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการลำเลียงของของแข็งเข้าสู่เซลล์นะ ทีนี้มันแน่นอนมันใช้ vesicle เป็นองค์ประกอบในการลำเลียง และเกิดการที่เรียกว่าคอดเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์จะมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูภาพประกอบกัน สมมุติว่าเรามีน้องแดงเป็นเซลล์ของเรานะครับ แล้วเราพบว่า เอ้ย เราต้องการลำเลียงสารที่เป็นของเหลวเนี่ยข้างนอกเซลล์เนี่ย น้องแดงเนี่ยจะทำการคอดเว้าเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาเป็นรอยบุ๋มแบบนี้ทุกคน จากนั้นของเหลวอ่ะมันจะไหลลงร่องไปเว้ย แล้วไอ้เยื่อหุ้มเซลล์อ่ะมันก็จะปิดปากถุง สุดท้ายเนี่ยน้องแดงก็จะได้ของเหลวอยู่ในรูปของถุงเวสิเคิลที่อยู่ภายในเซลล์ เห็นไหม เออ มันไม่น่ายากอะไรนะ ทีนี้ keyword ของมันก็คือว่าเยื่อหุ้มเซลล์อ่ะมันต้องคอดเว้านะเว้ยเพื่อที่จะปิดถุงนะ อ่ะ แค่นี้แหละ ก็คือเรื่องของ พิโนไซโทซิส ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาพอสมควรเลยพอมันอยู่ในห้องเรียนที่เราเรียนที่โรงเรียน วันนี้มาสรุปกันว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรสำหรับวันที่ สามสิบสาม ของเรา Endocytosis นะ ทุกคนเป็นการลำเลียงสารโดยใช้ vesicle เกิดการคอดเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์นะ เออ ทีนี้มันคอดเว้าเพื่อที่จะลำเลียงอะไรเข้าเซลล์ ลำเลียงสารที่อยู่ในรูปของของเหลวเว้ย อ่ะ แล้วก็อย่าลืม keyword ย้ำรอบที่ แปด ล้านก็คือใช้ vesicle เป็นองค์ประกอบ ก่อนจากกัน YouTube ของเราคือ Sciencestand แล้วก็ชี้สรุปต่างๆ อยู่ใน เอ จุด ไบโอล็อก เจอกันใน Instagram วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ